คุณคิดว่าความสำเร็จของรีสอร์ทวัดจากอะไร ต้องใช้งบประมาณมากๆ ในการสร้างรีสอร์ทให้ดูหรูมีทุกอย่างเพียบพร้อมหรือเปล่าครับคำตอบคือไม่เลยนะครับ ความสำเร็จของรีสอร์ทวัดได้จากอัตราการทำกำไรนะครับต่องบประมาณลงทุน หรือทำให้การใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า เพื่อผลประโยชน์และกำไรสูงสุดให้กับเจ้าของรีสอร์ท นั่นแหละครับคือความสำคัญของการทำธุรกิจรีสอร์ทให้ประสบผลสำเร็จ ในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ด้านรีสอร์ทมามากกว่า 9 ปีนะครับแล้วก็จบหลักสูตรการวิเคราะห์ธุรกิจจากมหาลัยเท็กซัสนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้ทำจาก Belly Plus นะครับซึ่งมีทั้งคอร์สความรู้นะครับแล้วก็มีทั้งคู่มือนะครับที่ทางเจ้าของรีสอร์ทนะครับสามารถที่จะนำไปประยุกต์และใช้งานกับธุรกิจรีสอร์ทของท่านได้อย่างง่ายดายนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งราคาที่พักยังไงให้ได้กำไรสูงสุดนะครับกับธุรกิจของท่านในขณะเดียวกันลูกค้าของท่านก็ยังรักในราคาที่คุณได้ตั้งเอาไว้นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับมีคอร์สความรู้มากมายที่เราได้จัดทำนะครับจากประสบการณ์แล้วก็ความรู้และการวิเคราะห์ออกมาเจ้าของสามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับก็ในตอนนี้นะครับจริงๆแล้วปกติ Belly Plus เนี่ยมีมูลค่านะครับปกติอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับแต่สำหรับลูกค้า Belly Thailand ทุกท่านนะครับที่สั่งซื้อสินค้าของเรานะครับสามารถที่จะได้เครื่องมือแล้วก็คู่มือแล้วก็คอร์สเรียนดีๆนะครับเรียกว่าฟรีนะครับผมให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้า Belly Thailand ทุกท่านนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับวิกฤตของปัญหาธุรกิจนะครับเรามาเติบโตไปด้วยกันนะครับกับ Belly Plus นะครับแล้วเจอกันนะครับผมที่ Belly Plus ครับผมสวัสดีครับ